น้ำซุปเดือดบุบบับ โอ้วันนี้ขายดีเจ๊ใกล้หมดแล้วเนี่ยผมมาแต่ไม่ได้กินเนี่ยหมูหมดแล้ว
อืมก็ เอาเอาสนิท
มือใหม่มือใหม่นี่ดูดูดูตัวจริงดูดูตัวจริงด้วย <laughs> ตัวจริงลองมาเลย ของผมพิเศษสองก้อน
จ้า เออแล้ว มา
เดี๋ยวไก่มันละ อ่าถ้วยไหนได้พี่กินได้หมดแหละ
อืม
ง่ายๆ อีกคนนึงอยู่ไหนเจ๊ที่ขายตอนคืนอ่ะ
ซอยโอ่ง
ไปแล้วเหรอ
ยังวันนี้เขาหยุดวันนี้เที่ยว
อ๋อเขานอนอยู่นี่ป่ะนอนอยู่นี่ไหมเหรอ อยู่มานานแล้วคนนั้นอ่ะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้อยู่เขาอยู่อีกที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละ
เขาไม่ได้อยู่ซอยนี้เหรอ
ฮะ
ไม่ได้อยู่ซอยนี้เหรอ
อยู่ซอยไหน
เนี่ยซอยเนี้ย
อยู่ซอยเนี้ยแหละ
นะ อยู่มาหลายปีนะคนนั้นอ่ะ
สิบปีแล้วนะ
อืมหลายปีนะ ตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกๆแบบรุ่นแรกๆเลยน่ะ
เขารุ่นแรกเลย
ใช่ไหมอ่าผมมาทันอยู่ ดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยว ซื้อมาเจ๊เลยอัดอัดไว้เดี๋ยวไม่ได้ใช้งาน
แพงไหม
ไม่แพงซื้อสองพันเก้าเองเจ๊ เขาเออซื้อต่อเขามา เออมือหนึ่งก็อยู่หลายพันอยู่
อ๋อ
เห็นมันใช้ได้อยู่มันยังสวยอยู่เลยเออได้อยู่
แห้งนะประมาณ
นี่ นี่ดูแห้งนี่เจ๊ ตัวจริงครับเจ้าของร้านสวยด้วยยังสวยอยู่เหมือนเดิม อร่อยปะ ตกไงใช่ได้จ๋อ อืม วันนี้ไม่ร้อนแดดร่มบรรยากาศดีครับ สี่ดาว
อ่า
โอเค พริกเผ็ดนะ เอาของที่หน่อย
มันติดไอ้นี่ดิน กี้มันไม่เรียก
ได้อะไร
อ๋อพันเดียว
เอ้ยเอาเอ้ยขอไอ้รหัสไวไฟเลย
ไหนพี่
ขอไอ้นี่ไง
ของพี่เมย์อะ
เออ
ก็ไอ
มึงไม่ได้จดให้กูวันนั้นอ่ะ
เบอร์พี่พิมพ์อะ
ไม่มี
ผมจำเบอร์เขาไม่ได้เลย
โอ้จบแล้ว
ต้องถามฟูจิ ทำอะไรไหนทุกวันอะ
ฮะ
ทำอะไรพี่
ก็ไว้เผื่อมันเล่นกันไม่ค่อย
สายเขียวสายเขียว
เออ ไปเอาดิ
นะ
มึงไปเอาไวไฟมาเลยเดี๋ยวกูเอาสายเขียวให้หองไป ได้กัน
จำเบอร์เขาไม่ได้เลย
ก็ขอให้ฟูจิไว้ไง
เออโอเคผมบอกมันให้
มึงเอาเบอร์มาแล้วเอาสายเขียวไปเลยหอง
จำได้เลยศูนย์แปดหกอะ
เดี๋ยวใครมาซื้อมึงมึงก็ได้ตังค์ใหญ่คนนั้นไง
เฮ้ยหาหายใครพี่นานๆทีผมมาหาพี่
เล่นกันกี่คนเนี่ยไพ่ออนไลน์เนี่ย
ครับ
เล่นกันกี่คนเนี่ย
ที่ไหน
เล่นกันกี่คนออนไลน์อ่ะระวังรถ
มันคือว่าทั่วโลกอะพี่มันจะมีของเจ้ามืออะอีกอันหนึ่งให้เราเลือกว่าเราจะเลือกฝั่งไหน
เหรอ
แค่นั้นอะ
อ้าวลืมว่าจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวมัน สารรูปมันได้แค่พันหนึ่งเหรอ มันไปเปลี่ยนจอมันขายได้หลายพันเลยนะ ร้านร้านไอ้พวกนั้นอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ พริกไปครับ ชอบเผ็ดก็เยอะๆหน่อย พริก พริกร้านนี้ ผสมอะไรบ้างอ่ะมีน้ำมัน ยังไม่ได้กินเลยไปสี่นาทีแล้ว เจ้าของร้านมาทำเองเลย เด็กใหม่เพิ่งมาวันแรกเลย <laughs> ต้มทำเองครับ เปรี้ยว อืมครับ โอเคนะ อืม เดี๋ยวหน่อยดิ อะไร
อันนั้นน่ะ
ฮะ ได้แล้ว
เห็นเนาะ
ดูดิ เห็นใกล้มั้ง ใช่ไหม เดี๋ยวคลุกก่อน เห็นครึ่งหน้าพอแล้วเห็นตอนก้มกินก็พอแล้ว เฮ้ยฝนลงไหมเหรอ โอเคป่ะ มืดมืดเตี๋ยวไก่มาละ
เดี๋ยวก็เลยเวลา
เจ็ดแล้วอ่ะ <laughs> ลืมเลย โอ้โหเอ้ยแบตหมด กิน กินให้ดูคำหนึ่งครับแบตหมดไปเลย
หมดแล้วเหรอ เหลือกี่ขีด
อืมอร่อย หมดแล้วโบ
ใกล้
หมดยัง อืมแซ่บครับ โอเคครับ แซ่บ